ยินดีต้อนรับสู่ เมืองในหมอก ดอกไม้งาม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน ขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อน โรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อน เลขที่ เจ็ดสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลตาเนาะเมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต สาม ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อน ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองเบตง สภาพบริบทของสังคม เป็นชุมชนพหุวัฒนธรรม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คน ดังนี้ ระดับประถมวัยจำนวน สามสิบเก้า คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาจำนวน ห้าสิบหก คน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบห้า คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สาม คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดยนางพัชรีเจ๊และ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพิรมขวัญสิริสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีวิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพ เป็นพลโลก มีความรู้คู่คุณธรรม ด้วยการบริหารจัดการระบบคุณภาพตามศาสตร์พระราชา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อน เป็นหนึ่งในโรงเรียนต้นแบบนำร่องพื้นที่นวัตกรรมของจังหวัดยะลา ใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนวัตกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งอาชีพ โดยใช้โครงงานเป็นฐานในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอไข่หรรษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เถ้าแก่ลูกเหรียง
You know I want you. It's not a secret I try to hide. You know you want me, so don't keep saying our hands are tied. You claim it's not in the cards, and fate is pulling you miles away and out of reach from me. But you're here in my heart, so who can stop me if I decide that you're my destiny? What if we rewrite the stars? Say you were made to be mine. Nothing could keep us apart. You be the one I was meant to find. It's up to you, and it's up to me. No one can say what we get to be. So why don't we rewrite the stars? Maybe the world could be ours tonight.
You think it's easy. You think I don't wanna run to you, yeah. But there are mountains.
ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรไก่นึ่งสุขภาพ ปังฮอทดอกสุดปัง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วุ้นเฉาก๊วย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า น้ำพริกนรกปลานิล ชั้นประถมศึกษาปีที่หก บาติกมัดย้อม
บาติกมัดย้อมใจนะคะ
เสื้อมัดย้อมทั้งหมดนะคะ เด็กโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อนเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยค่ะ
และผ้ามัดย้อมที่นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐทำอยู่นี้ ยังสามารถสร้างอาชีพให้แก่นักเรียน
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เห็ดทอดกรอบ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพินิจใจเป็นตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอ่าวันนี้จะมาทำเห็ดทอดกรอบค่ะ เป็นนโยบายของอ่าหนึ่งห้องเรียนหนึ่งอาชีพค่ะ
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ผัดหมี่เบตง และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มัคคุเทศก์น้อย
ตาเจียหาว สวัสดีค่ะ พวกเรามัคคุเทศก์น้อยประจำโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมตลาดนัดวิชาการของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบสี่ บ้านบ่อน้ำร้อนค่ะ ซุ้มแรกของเรานะคะ เป็นซุ้มของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ คือซุ้มมัคคุเทศก์น้อยค่ะ ซุ้มมัคคุเทศก์น้อยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ จะช่วยโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในเมืองเบตงค่ะ คือ บ่อน้ำร้อนเบตง อุโมงค์มงคลฤทธิ์ สนามบินเบตง และยังช่วยโปรโมทอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองเบตงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในงานกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มีน้ำแข็งด้วยค่ะ กินร้อนๆสดชื่นเหมือนกันเลยค่ะ พี่พลอยชิมดูค่ะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
Told you to walk away. That was my first and last mistake. I'm blue without your face. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need, I need you to survive. Whoa. I need you to survive. 'Cause without you by my side, I can't survive.
And this can be the end. I won't just settle for being your friend. A broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need, I need you to survive. She said, boy, I want you to walk right.